วันพุธที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกแปด นะ ก็จะมีพิธีปฏิญาณตน นะที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่หนึ่งสาขาสระบุรีครับเจ้า อุทยานสามหน่วยงานอุทยานก็เป็นเจ็ดสาวน้อยสามหลันเจ็ดพด เรียงตามนี้เลยกัน มันนะ แถวแรกก่อน เลยตรงกัน เอางี้เอางี้เอางี้เอาใหม่เอาใหม่ เอานิ่ง เดี๋ยวผมจะสั่งใหม่เนาะ ชี้แจงว่าวันนี้เราจะมีที่เขาจะถ่ายทอดสดกับมาจากแก่งกระจาน หน้าที่ของเราวันนี้คือพิธีการก็คือ เยี่ยมครับเยี่ยม ระดับหัวหน้า
มาพาแถวขึ้นไปประชุม
แถวสามหน้าเดิน
อยู่นะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
หัวหน้าหัวหน้าหน่วยงานน่าจะพอไหมครับ
ค่ะและมีการเยี่ยมชมนะคะได้
สองแถวแรกน่าจะ
ตัดลงลงเลยนะโอ
เดินเยี่ยมชม นะคะที่มาร่วมให้การต้อนรับนะคะท่านประธานในพิธีในวันนี้ค่ะ
และลูก แสดงความเคารพ
กับผมนายสราวุธ
หรือว่าจะซ้อมกล่าวก่อน
ซ้อมซ้อมก่อนก็ดีครับ
ครั้งหนึ่งไหม ค่ะ
ตามกำหนดการนะครับท่านประธานจะมาถึง บริเวณพิธีการประมาณ สิบเอ็ดโมง
หัวหน้าที่บ้านผืนป่า ครับ ท่านประธานก็ได้กล่าว
อย่างเช่นปลูกป่าแล้วก็ใช้คุณภาพอิริยาบถพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ท่านก็จะพยายาม
แนวปะการังจริงได้ครับผม โดยทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะฮะจะมีการจัดวางปะการังเทียมอยู่สองลูก
โอ้วันนี้ให้เต็มสิบเลยครับ ทุกคนพร้อมเพรียงดีมากครับ ขอบคุณทุกคนครับ
คะแนนเต็มสิบไปเลยครับ